เราก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ อีกประการหนึ่ง เรามีทางเดินสองแพร่งหรือถ้าบริถ้าต้องการที่จะให้ไม่มีอะไรเลยก็ หลายคนพูดเสมอว่าปิดเกาะนะครับปิดเกาะ แต่อีกทางหนึ่งนะครับก็เรียกว่าระบบเศรษฐกิจ นะครับที่ที่ต้อง ต้องยอมรับว่า หลายๆประเทศที่เขาเจอเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะหยุดได้เพราะว่า มันจะคู่ขนานกันไปนะครับ บางทีไม่มีโรคแต่ทุกอย่างมันมัน เวลาถึงทางตันนี่มันช็อตเขาเรียกว่ามัน ติดไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเรามีทางสองแพร่งทีนี้เรามาร่วมกันคิดแนวทางผมว่าวันนี้เดี๋ยวเหมือนทำนายอำเภอว่ารับฟังบูรณาการกันนะครับว่า ของเราเนี่ย ทางเข้ามันแค่สองช่องทางนะครับแล้วก็ส่วนเล็ดลอดทางอื่นก็ไม่มากช่วงนี้นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย นักท่องเที่ยวณปัจจุบันก็ คงจะไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ และประเด็นที่สามนะครับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันดูแลนี่พอสมควรนะครับดังนั้นในเบื้องต้นผมบอกว่าการทำงานของ ให้พูดว่าของพวกเราดีกว่านะครับไม่ต้องบอกว่าเทศบาลหรืออำเภอหรืออะไรของพวกเรานะครับอยาก ให้ให้ให้พูดว่าเป็นพลังของพวกเราทั้งหมดนะครับที่ทำงานกันมาเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับประสบความ
ถ้าเรากักตัว สิบสี่ วันโดยที่ไม่ทำสวอปเนี่ย แล้วคนที่จะมาเที่ยวถูกกักตัวเขาก็ไม่มา หรือกักตัวแล้ว สิบสี่ วันกลับก็ไม่ได้เที่ยว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจสมุยก็ไม่หมุนเวียนบ้างแล้ว แต่อย่างสุราษฎร์เนี่ยมันยังรู้ นั้นการที่จะไปสวอปทุกจังหวัดที่เราเขาประกาศมามันก็เลยสวอปไม่ได้ทั้งหมด มันก็คงต้องเลือกจังหวัดที่เราคิดว่า มันไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ ก็คือเป็นสมุทรสาคร เอ่อ ระยอง ชลบุรี อย่างคือพัชบุรี พระบางละมุงเนี่ย ถ้าพูดบางละมุงบางทีคนนึกไม่ออก คือพัทยา บางละมุงก็คือพัทยา แล้วก็นนทบุรีก็เป็นบางใหญ่แถวนั้น ซึ่งเป็นตลาดที่พม่าอยู่เยอะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้ที่ ที่เรายังเฝ้าสวอปอยู่ แต่กลุ่มพวกนี้ที่ สี่ วันที่ตามอยู่เนี่ยฮะ ระยองชลบุรีเนี่ย ก็เราสวอปทุกวัน ตอนนี้ยังเป็นลบ ก็คือกลุ่มที่มาเที่ยวถึงพวกสมุยเองเนี่ย ก็ตอนนี้ยังเป็นลบ มันพิสูจน์ว่าช่วงที่ผ่านมาท่านทำแล้วเนี่ย มันไม่มีการติดเชื้อใน ในสมุยเนี่ยนะ ถึง อาจจะบอกว่าไม่มีเคสเข้ามาเราโชคดีส่วนหนึ่ง แต่ว่ามาตรฐานของผู้ประกอบการในสมุยผมว่า ก็เชื่อมั่นได้ งั้นผม ผมก็เลยมองว่าถ้า ถ้าถามถึงตอนนี้นะครับ ข้อเสนอของทาง สาธารณสุขในแง่ของ โรงพยาบาล Koh Samui เนี่ย ผมก็อาจจะเสนอว่าถ้าจะทำสวอปต่อไปในช่วงจากนี้เป็นต้นไป อย่างวันนั้นที่คุยกับท่านนายอำเภอคือขอประเมินเป็นสัปดาห์รายสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยผมก็ยังมองว่าสาม อาทิตย์หน้าเนี่ย ผมก็ขอแค่สวอปแค่เฉพาะ จังหวัดที่เสี่ยงสูงมากนะก็คือห้าจังหวัดหรือแปดจังหวัดที่ ที่สุราษฎร์ประกาศเท่านั้น ส่วนเกินนั้นเนี่ยก็กลายเป็นให้ดูแลเหมือน New Normal ก็คือเขายังมาแล้วก็กักตัวก็คือหมายถึงว่าการเฝ้าระวังตัวเองสิบสี่วันอย่างเงี้ยครับ
ผมอยากเรียนว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของโรคโควิดเนี่ยมันจะมีสองส่วนที่ที่สำคัญก็คือว่าส่วนแรกพื้นที่เกิด แพร่เชื้อ นะครับเป็นพื้นที่เกิดแพร่เชื้อ พื้นที่ที่สองที่ท่านเห็นแดงๆเนี่ยคือพื้นที่ควบคุมการแพร่เชื้อ นั้นจะมีอยู่สองส่วนบางทีบางคนแดงแล้วแดงแล้วที่จริง จังหวัดที่ติดกับจังหวัดที่ที่แพร่เชื้อมากๆก็จะเป็นแดงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านต้องชั่งน้ำหนักซึ่งจะได้ให้ท่านเสนอแนะว่าเราเราจะเดินมายังไงนะครับแต่ว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยหลายคนก็พยายามสอบถามเข้ามาตลอดหลายช่องทางแล้วจะรู้ได้ยังไงทำยังไงนอกจากที่คุณหมอได้บอกว่าเราใช้วิธีสวอปแต่ว่าก่อนจะถึงมือคุณหมอเนี่ย ทีมทีมนี้ที่สำคัญของเราคือทีมสาธารณสุขทีมอสมทีมรพสต จะเป็นตัวคัดกรอง นะครับและทำไมต้องมีความน่าเชื่อถือได้ทำไมเราถึง ยังไม่เกิดเหตุหรือว่าอาจจะโชคดีของเราก็แล้วแต่วันนี้ท่านสาธารณสุขอำเภอก็จะมาเล่าให้ท่านฟังว่า กระบวนการเนี้ยก่อนจะถึงมือคุณหมอเนี่ยเราทำอย่างไรบ้างเรียนเชิญท่านสาธารณสุขครับ
กระบวนการในการดูแลนะครับป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่อโดยเฉพาะเรื่องของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยเหตุว่าเกิดเหตุนะครับมีการนำเชื้อมาจากพม่านะครับโดยแรงงานต่างด้าวเข้ามาแพร่ระบาดในพื้นที่ของตลาดสินค้าสัตว์น้ำคือตลาดกุ้ง ซึ่งของมหาชัยนี่เป็นตลาดกลางของประเทศนะครับ เป็นศูนย์กลางของการจำหน่ายทั้งรับซื้อทั้งจำหน่ายเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุระบาดที่มหาชัยมันก็เลยไปทั่วนะครับโดยช่องทางหลักช่วงแรกก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าไปกับแม่ค้าไปกับรถบรรทุกสิ่งของสินค้าตลาดสัตว์น้ำนะครับทั้งรับทั้งส่งก็เลยไปทั่วทีนี้เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์แรกที่ท่านนายอำเภอต้องการที่เราทำกันอยู่ก็คือทำอย่างไรให้สมุยปลอดภัย นะครับเมื่อยังไม่มีผู้ป่วยยังไม่พบเชื้อในพื้นที่ซึ่งมาตรการหลักๆนะครับในการไม่พบเชื้อเนี่ย นะครับเพราะณวันนี้ก็ยังไม่พบเชื้อที่ตลาดล่างนะเขาเดินทางมาในช่วงปีใหม่มาจริงครับแต่ว่าได้ตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลสุราษฎร์เมื่อวานผลไม่พบเชื้อ นะครับและกลุ่มคนที่มาด้วยกันนะครับเมื่อวานก็ตรวจเช่นกันก็ไม่พบเชื้อเพราะนั้นความเสี่ยงเนี่ยต่ำมากครับแต่เราต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นยังยืนยันว่ายังปลอดภัยทีนี้เมื่อปลอดภัยแล้วนะครับ การจะเดินต่อไปเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการที่ ทำให้ตอบสนองเหมือนที่ท่านผู้อำนวยการบอกก็คือในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วย
ค้นหาเริ่มจากเป้าหมายเสี่ยง นะครับเป้าหมายเสี่ยงแรกของเราก็คือแรงงานต่างด้าวเป้าหมายเสี่ยงที่สองก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามา อันนี้คือเรา re-x-ray เราค้นหา เราตามจิกอยู่ตลอดเวลา โดยระบบการค้นหาก็มีหลายแบบ ระบบการเข้าสุ่มตรวจ ระบบการดูเฝ้าเฝ้าระวังในพื้นที่ ระบบเครือข่ายของอสมที่เฝ้าสังเกตอาการ ระบบของอสรอาสาสมัครประจำโรงแรม หรือผู้ประกอบการต่างๆสถานประกอบการต่างๆ ก็เป็นภาคีเครือข่ายที่ต้องต้องเป็นตาสับปะรดในการค้นหาให้กับเรา และก็ที่สำคัญก็คือเมื่อค้นหาแล้วเนี่ยระบบควบคุมระบบกักกันของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงพอสมควรนะครับ ผมเชื่อว่ามาตรฐานที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยมาตรวจเนี่ยนั่นคือระบบที่เรา state quarantine เรามีระดับมาตรฐานที่สูงถึงระบบ state quarantine ในการกักกัน หลายพื้นที่ผ่านการประเมินของคณะกรรมการระดับอำเภอระดับจังหวัดไปแล้วนะครับ ซึ่งโรงแรมพวกนี้ถูก training หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเที่ยวในเวลาปกติอย่างนี้เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้มาตรฐานของ state quarantine เกือบทั้งหมด
อยากให้ทาง อำเภอแล้วก็ทางสาธารณสุขอำเภอเนี่ยครับ ตรวจ swab test ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ที่มาจาก จังหวัดตามมติของศบคซึ่ง ในประเด็นนี้เนี่ยครับเราก็อยากเรียนทางปกครองแล้วก็ทางสาธารณสุขอำเภอนะครับมาพิจารณาไม่ว่าตามงบประมาณหรือตาม การ ระบาดวิทยาที่ท่านผอ.โรงพยาบาลแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอได้กล่าวไว้นะครับซึ่ง พวกเรานะครับต้องการให้มีให้ผู้ที่เข้าพักทุกท่านนะครับหลังจากทำ swab test เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่สีแดงนะครับ เข้าพักได้ตามโรงแรมที่พวกโรงแรมปกตินะครับแต่ทุกโรงแรมจะต้องคัดกรองอาการและวัดไข้ นักท่องเที่ยวแรกรับนะครับซึ่ง ต้องทำคัดกรองต่อเนื่องทุกวันต้องมีแบบฟอร์มแล้วก็ติดทำงานติดตามแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับ ให้กับทางสาธารณสุขอำเภอนะครับซึ่งบันทึกทุกวันทุกวันที่และเวลานะครับเพื่อตรวจติดตามโรคตามมาตรฐานของการควบคุมโรคนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอยากจะเสนอให้ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือความปลอดภัย ของพี่น้องชาว Koh Samui จริงๆนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่พวกผมเข้าใจว่า เศรษฐกิจเนี่ยสำคัญผู้ประกอบการทุกคนอยากให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือ ความปลอดภัยนะครับ
ที่สมุทรสาครหรือที่บ้านคนบ้านเราที่เรียกติดปากว่ามหาชัยนะครับ วันแรก ตรวจทั้งหมด สี่พัน คนติด หนึ่งพัน ครับ นะครับติดเชื้อ หนึ่งพัน ตรวจครั้งที่สองติดอีก สี่ร้อยสามสิบสาม ติดอีกตรวจอีกครั้งที่สามติดสามร้อยเก้าสิบและยังติดต่อไปทุกวัน มันไม่ใช่เฉพาะแค่แรงงานต่างด้าวของพม่าแต่วันนี้มันลามมาถึงคนไทยในในมหาชัยวันนี้ทางจังหวัดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครกำลังหาพื้นที่เพื่อทำเป็นที่ กักกัน เพิ่มขึ้นอีก สี่พัน เตียง นะครับ เช่นพื้นที่เหล่านี้แหละครับถ้ากรุงเทพมหานคร ไม่ใช่ว่ากรุงเทพ ทั้งจังหวัดทั้งเมืองกรุงเทพแล้วเราต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่ เราก็ดูเหมือนที่คุณหมอนิสาได้ทำข้อมูลนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเราเลือกเช่นเขตอะไรครับ บางขุนเทียน บางแคอะไรพวกนี้ที่กำลังยังระบาดอยู่และยังระบาดไม่หยุดอย่างนี้อาจจะมีเพิ่มวันละสองคนสามคนก็ไม่ว่าแต่ยังไม่หยุด นะครับแต่พื้นที่บางพื้นที่ เราไม่ใช่แบบเป็นพื้นที่สีแดงติดคนเดียวเป็นพื้นที่สีแดงแล้วแล้วเรามาต้องมาทำสวอตทั้งจังหวัดที่คนเดินก็ผมผมก็ไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากแล้วก็ไม่ทันจริงๆ
นายอำเภอท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรตินะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลมากมายในสองสามวันนี้ก็เกิดเหตุจาก ที่สุราษฎร์ ซึ่งทุกคนก็คงจะรู้กันนะครับว่ามันเป็นผลที่ น่ากลัวมากอยากให้เกิดวันนี้ขึ้นนะครับ มันก็เกิดขึ้นมาได้จริงๆในเวลาที่เราต้องการกรุงเทพเนี่ยมันเป็น เมืองใหญ่และแต่ละอำเภอเนี่ยมันห่างไกลกันพอสมควรแต่ละอำเภอเราจะเปรียบก็เหมือนจังหวัดแต่ละจังหวัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนกรุงเทพก็ยังเป็นตลาดการท่องเที่ยวของ Koh Samui อย่างดีที่สุด ซึ่งสองสามวันที่ผ่านมานี้ก็มี จากกรุงเทพก็ถามไถ่มาทาง ทางเพจข่าวของเราเหมือนกันนะครับว่า Koh Samui ยังเข้ามาได้ไหมยังต้องกักตัวไหมอะไรต่างๆผมก็แจ้งว่าตอนนี้เรายังไม่ได้กักตัวนะครับ เพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าคุณมาจากเขตไหนถ้าจากนนทบุรีหรืออะไรปริมณฑลพวกนี้ สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมาพิจารณากันนะครับ แล้วผมก็ขอแสดงความเห็นด้วยกับในข้อที่ ในการที่เราจะทำ swab test นะครับ ก็ควรจะเป็นประมาณ สี่ห้า จังหวัดที่เรากำหนดเนี้ยที่ยังเป็นดาราเด่นๆสมุทรสาครเนี่ย จำเป็นที่สุดตอนนี้มี สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ ถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทย เยอะกว่ากรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นสมุทรสาครนี่เป็นตัวเด่นที่น่ากลัวที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำ swab test นะครับ แล้วรองลงมาอย่างระยอง ชลบุรี สมุทรปราการประมาณ สี่ห้า จังหวัดเนี้ยนะครับ ที่ที่เราควรจะต้องจับตาดู แล้วก็ต้องทำ swab ก็คงไม่ต้องไปทำทั้งหมด ยี่สิบแปด เขต ซึ่งผมให้ได้เรียนปรึกษากับทางท่าน สาธารณสุขอำเภอมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ เรื่องนี้เราก็มีความเห็นด้วยว่า ถ้าเกาะสมุยเราต้องปิดไปในตอนนี้ สิ่งที่เกิดผลกระทบอย่างมากมายก็คือว่าพี่น้องชาวเกาะสมุยไม่ว่าจะประกอบการท่องเที่ยวตั้งแต่ชั้นรากหญ้าจนถึงชั้นระดับนักธุรกิจใหญ่ต้องเดือดร้อนแน่นอนอย่างมากมายมหาศาล ถ้าใครไม่ทำตามมาตรการ ท่านนายอำเภอจะออกคำสั่งมา เพื่อที่จะเป็น เป็นคำสั่งออกมาเลยนะครับ ว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งอันนี้พวกเราจะต้องเอาไปสื่อต่อไป แล้วก็อยากจะเห็น หนังสือฉบับนี้ด้วยครับผม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศจากสปกไปครับ
ขอบพระคุณมากครับ ครับผม ขอบพระคุณครับ
แจ้งแจ้งพื้นที่